เค พร้อมแล้ว
โอเค let's go
ไปกันเลยครับกับ
ไปกัน
นาคอสของเรา
แล้ว
君に夢に
ยี่ไม่ได้ป่ะแม่จะชีไหม
อะไรอะ
อ่า
อะไร
อะไรวะ
อะไรวะ
เสียงใครวะ
อะไรวะกูนี่เองกูเองเลย
อ๋อ ไม่เชื่อกูนึกว่าเสียงใครเป็นญี่ปุ่นวะ
ไม่จะกินไง
โอ้โห ทะลุมาถึงไมค์กูเลยอะ
เอามึงได้ยินเหรอ
ได้ยินดิ อะโตอะโตชิวะอะไรเนี่ย
ก็ชิว
เสียงคนน่ารักเลย เทลออนลาด skin ยังสวยอะ โอ้โห unlimited เลยเนี่ย skin ultimate unlimited มีอยู่สองคนเอ้ยไม่ใช่มีอยู่หนึ่งคน สองอะไรถูกแล้วแล้วก็เป็น legend โอ้โห
โอ้โห
มีแต่พวกรวยๆกันทั้งนั้นเลยฝั่งตรงข้ามแม่งเทียบไม่ได้ติดเทียบไม่ติดเลย
ฟังตรง
โจรจัด
เออ
มาไงให้กูฟาร์มไหม
จะฟาร์มช่วยเหรอ
เออฟาร์มช่วย
ได้ได้ได้ยังไงมันก็ต้องขึ้นบนอยู่แล้ว
Those greedy bastards are never satisfied.
หืมเสียงญี่ปุ่นออกโทรศัพท์กูเลย เอ้า
นาน
อืม
นานไหน เอาไอ้สัตว์
ดีนะที่
โอ้โห
มาช่วยอะ
ここに残ったの。
อาริกาโตโกเซมา
โอเซมา
อาริกาโตโอ้โหมันเวลสองแล้วนี่ เอ้าไอ้เหี้ยแย่งบัฟ แดงกูอีก ไม่ควรไม่ควรแบบนี้ไม่ควร
โทษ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 
เอ้ยเอาจะฟิกเกอร์ไปฆ่ามัน
เนาะไม่เห็นไงเห็นมันมาไงเห็นมันมา
เอกดูนี่เอกจงดูนี่
อะไร
นี่เป็นไง
เออเออเอาทะลุประตูไปดิเออ ทะลุเวเตอร์ดิเออเดี๋ยวแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
อะไรวะ
เสียงการ์ตูนมึงอะ
เสียงกระตุก
แม่งกูคิด
เออว่า
แม่งทำให้กูคิดหนักมากเลยอะ
เอาคิดอะไรคิดอะไรคิดอะไรเล่นเกมครับเล่นเกม
คิดลึกจัด
มัน มันคุ้นๆ
เฮ้ยหมกมุ่นนั่นอะเราอ่ะ
เกิน
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยอโนอโนอโนว่าไง
ช่วยกูด้วย เออ
<laughs> ถอยก่อน
เอสูแม่งแม่นจังวะ มีคนจับเอสูมาเล่นนะ
神託を
ซีตาจะโนโอ้ยเหี้ยเอ้ยเสียงโคตรหวาน
โอ้ยต่อไปกูจะไปหยิบ skin ญี่ปุ่นมาละ เกินไปคิดหนักเกิน
ดูเยอะหรือเปล่า
ไปเลย
ตาย
我が炎。
อืมแม่งกู โอ้โห
อะไรวะ
ชอบเสียงมากเลย
ชอบเสียง
โคตรชอบเลย
ตายแล้ว ตายแล้วไอ้ดอนจะสู่จิตแล้ว
คนละพาติดใจกับสิ่งนี้
ここに残っている。
เอาดอมว่าไงดอม
โอ้โห ผีเสื้อปิดติดตาม อืมเอลซูก็ยังยิงโดนอยู่ เรียบร้อย
โอ้โหแม่งฟิกเกอร์ไปฆ่าไอสัตว์ฆ่าไม่ได้
เติมล่างก่อนเติมล่างก่อนเดี๋ยวเรียวมาน้อยใจ
万物の声。
โอ้โหกูซื้อต่อนะ ขายกี่บาทวะ
คุณ1,200นะอยู่นั่นน่ะ ใส่ละ
กินแม่งมีเสียงพูดด้วยกูจะเล่นทุกตาเลย
โอเอฟโอเอฟเซฟสกินเซฟสกิน
เอามันเอามัน
เอามัน เอามัน เอามันเอลซู ไม่ถึง เดี๋ยวกูเอาคาป้อมแน่มึงเอ้ย
กาป้อม
ลบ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 
กาบอ
โอ้
พูดทำไมกูไม่ได้ฆ่าวะ
ความหิวเป็นเหตุ
คนสวยอยู่นิ่งๆก็พอ โนเอาโนโน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่ง บอลถอยไปทำไม โอ้แม่งตาย
นั่นเนี่ยว่าจะเอาโดเอาโดสลับตาเก่งเกิน
แม่งตายตายเรียงกันเลย
信託を
อ้าว
พี่ดอมหวั่นไหวกับสิ่งนี้
ここに残ったの。
โอ้ยเกือบแล้วกู
เอาแม่งเอามังกรกูอีกมึงต้องตายแล้ว
ไล่มัน
ว้า
ไล่ไปเลย
อืม
ถอยนะมานาหมดแล้ว
โอ้โหไอสัตว์ เอา
ไอ้ฟิกเกอร์ไปโดนอะไร
จ้ะ โดนดัก โดนดัก
โอ้ย ฟิกเกอร์ไปไหนก็ไม่รอด
มันแปลว่าอะไรวะเพื่อน
ฮะ
อะไร
มันแปลว่าอะไรวะ
อะไรนะ
ไม่ภาษาญี่ปุ่นว่าเมื่อกี้
ไม่ได้ฟังแล้วเมื่อกี้อะ จริงจังกับเกม
เราไม่ได้ฟัง
โอ้ยอโนอโนจะมาถามทำไมอโนรู้อยู่เห็นว่าเชี่ยวชาญเรื่องญี่ปุ่นอ่ะ
เออ
อ๋อ กูฆ่าเนี่ย
กูรู้ว่ามึงฟังเสียงญี่ปุ่นร้องบ่อย
โอ้ยเกิน
อะไร ร้องเพลง
โอ้ไปเตะไอ้สัตว์
กูหมายถึงร้องเพลง
ไอ้อยากคิดเรื่องนะเพื่อน
เออ
อยากเสียง
พูดเดี๋ยวดูมวยวะ
เสียงปาร์ตี้
ปาร์ตี้ดูมวย
人人格を
โอ้โห
皆を
หวานเกิน
อะไรวะ
เสียงอะ
โอ้
หวานกว่าน้ำตาล
อาโนเอ็งหยิบสกินมาผิดซะแล้ว
ยิ่งกว่านมข้นอีก
峰の門。
อ๋อตายชิบกูตายแล้ว โดนเสียงนี้เข้าไป
ไอ้
ป้อมล่างไม่มีใครดูเลย
ช่วยกูช่วย
เอา
ป่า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 ขอโทษขอโทษขอโทษช่วยกูด้วย
ช่วยแล้ว
กูจะวาร์ปแล้ว วาร์ปกลับ
の声。
<laughs>
โอ้
あがは炎、なりにし者。
โอ้โห
นาว่าก็ไม่น่า
โคตรฟิน
เองได้ยินเสียงญี่ปุ่นป่ะ
ได้ยินดิ
บัด เอาเหรอ เอาละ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 ไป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 ดูดเลือดเหรอ
เอ้ย เจอความน่ารักยังไงล่ะเธอ
ทนความน่ารักไม่ไหว
เออ
เฮ้ยอย่าเข้าใจผิดนะเว้ยกูไม่ใช่ผู้หญิงนะเว้ยใจเย็น
อะไร <laughs> เดี๋ยวมึง ฮะอะไรนะ
กูไม่ใช่ผู้หญิงนะเว้ยใจเย็น
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ถึงสกินสกินสกิน
อ๋อไปดู skin
โอ้ย
โอ้อยู่ป่าไอสัตว์
เอาแล้วไง
เอา
เรียบร้อย
กู กูตายแล้วเนี่ย
อาโนภาหัวโดนตีนแตกเลย
หัวนมสั่นกระดิกกระดิกเลย
อาโนเจอชายเจอชายลงไปตีนตาย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเสียงโลมาด้วยว่ะเมื่อกี้
人皆を。
เพลงดาบูชาชิ
เฮ้ยฟิกเกอร์เออเออไอ้เหี้ยไม่ดึงเอาไปด้วย
เพลงดาบเพลงดาบ
ตัวลาด ตัวลาด อีโดดิ อีตาย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
อีตาย
ดูหลังเอ็งเห็นปะเอ็งเห็นปะถอยดิ
ช่วยกูด้วย
โอ้โหโดนฉีดต่อหน้าให้
โอ้โหอานนท์เองโดนสายจากกันโดนฉีก
ไป เอาวะเพื่อนทำไมเอาแต่กูวะ
บอกแล้วเองน่ารักเกิน
เฮ้ยมึงเอาแต่กูมากเกินไปแล้วนะไอ้พวกเหี้ย
ใครก็อยากเข้าใกล้ อุ้ยโดนด้วย
โอ้โห
ก็ยังไม่ตายตายโอเค <laughs>
ไปแล้ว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 
เอานึกว่ากูตาย
เดินมาให้ฆ่าเฉยเลย
โอ้นาครอส82ทำไมทำไมมึงถึงได้8วะ ค่า8เลยวะ
อืม
เพราะอะไร
ใช่
เพราะอะไร
โอ้โห เพราะกูโหด
คงได้เสียกำลังใจนี่แหละ
อืมเป็นไง
อ๋อ เพราะมีเสียงก็เลย ขึ้นเลยใช่ไหมขึ้นเลยไปไหม
สดชื่นเลยเพื่อนไม่ใช่ขึ้นเลย สดชื่น ถอย
อาโนเองอย่าห้าวเองอย่าห้าวชายฉกรรจ์เยอะ บอกแล้วบอกแล้ว อู้ทาแลนกระดุกดิกดุกดิกเกิน
ข้ากำลังจะวิ่ง ข้าจะฆ่าเจ้าเพราะเจ้ามาฆ่าพ่อข้า
<laughs>
ปาตีแม่งเสียงดังมาก
เอามึงได้ยินเหรอ
เออได้ยินดิ
ชนแก้วอะไรแบบนี้
กูใส่หูฟัง
เอ้าไม่โดน
เอ้ยมาเข้าใกล้กูดิเฮีย
โอ้ตัวละกี่บาทวะ
ตัวละ1,200
1,200เลยนะ เติมหรือว่ายังไง
ใช่ 1,200
อัพสเกลไงอัพสเกลมันมีอยู่
เติมดิ
เที่ยอยากได้บ้างวะ เสียงพอมากเลย
เติมครับ
อัพสเกลอัพสเกล
ไอ้สัตว์เอ้ย ผมไม่
1,200คูปองแหละ
เอาลูกแก้วไปอัพไหมเออเจ็บแมงหัว
มีกรอบรูปโปรไฟล์ด้วยนะ เออแบกรถ เนี่ย เฮ้ยขอได้ไหมขอได้ไหม
โอ้
โอ้
ดันสามทางเลย
ขอคิวขอคิวขอได้ไหมขอได้ไหมขอคิวขอคิว
สุดยอดไปเลยครับ
เอาไม่มีใครตีป้อมเลยเหรอ
กูได้ขอคิวไปเดี๋ยว ไอ้อันนี้ดิ แม่งร้านกู ไอ้ร้านกูเฉยเลย
อ๋อ เรียบร้อยครับ
ไอ้ลิเทีย ไอ้ลิเทียแม่งเอ้ยใจขอคิวอยู่แล้ว ได้ไหมมึงได้แล้ว
โอ้โห MVP คราวนี้จะเป็นใครเราไม่ได้ ก็ต้องเป็น Big Smash นะครับผม MVP ไปนะครับ ก็คลิปนี้ครับผมก็ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมถ้า
หลับ อ่า
ไม่อยากพลาดคลิปก็กดกระดิ่งนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
ครับ
โอเค
ครับ
คัด